After 300 yards you will reach your destination on B6160.
Church parking. Priory Church ruins and gift shop. Shall we go in here then? Shall we? Might be too.
สวัสดีค่ะทุกคน
Thank you very much. Have you been with us before?
I haven't, no.
You've not been on the estate before?
No.
Right. Oh, there's your ticket. There's a map.
Lovely, thank you very much.
Thank you. วันนี้เช้าวันที่ 20 พฤษภาคม 2567
Where do you want to park?
Here easy.
I'm not
วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่ โบลเทิน แอบบีย์ นะคะ เวลาตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าค่ะ เพราะว่าลุงอ่ะอยากมาแต่เช้านะคะ เคี่ยวเข็นเราให้ตื่นแต่เช้าให้ทำนู่นนี่ให้เสร็จ เพราะว่ากลัวไม่มีที่จอดนะคะ เราก็บอกแกว่าวันนี้มันเป็นวันจันทร์ ไม่ต้องกลัวหรอกเมื่อวานนะคนมันเยอะ วันนี้วันจันทร์แล้วก็ครึ้มด้วยนะคะ ครึ้มแบบนี้ไม่มีฝนแล้วค่ะ แต่ว่าจะครึ้มแล้วก็หนาวเย็นทั้งวัน อากาศตอนนี้เมื่อเช้าอยู่ที่แคมป์อากาศ 9 องศานะคะ ลงมาแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ดูอากาศในโทรศัพท์ลุง 12 องศานะคะ ตอนนี้หูเย็นค่ะทุกคน ตอนนี้ไม่เดินใกล้ลุงนะ เพราะว่าหยุมหัวกันแต่เช้านะคะ ตอนนี้อารมณ์ดิฉันยังปั่นป่วนอยู่ เรื่องของเรื่องคือปรึกษากันว่า เราจะอยู่ต่ออีกคืนไหมที่แคมป์นี้นะคะ แคมป์ที่ 3ดิฉันก็เลยบอกว่าเราลองหาดูแถวๆนี้ไหมหมายถึงแถวๆรอบๆแคมป์นะคะ ว่ามันมีที่ไหนน่าไปเที่ยวบ้าง ของขึ้นค่ะ ฉันหาดูแล้ว ก็บอกว่ามันไม่มีไง ขึ้นเสียงนะคะ ขึ้นเสียง นินทาระยะเผาขน ไม่ต้องดราม่านะคะ เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาดู คือมันจะมีหยิกหยิกผัวออกสื่อบ้างก็จะดราม่าแบบไม่ให้เกียรติผัวนู่นนี่นั่นโอ้ยทุกคน คอนเทนต์ ของดิฉันคือหยุมหัวกันนะคะ
Toilets around this side.
ซึ่งไม่ได้แกล้งทำไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมาค่ะ เพราะว่าคู่เรามันหยุมหัวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้มันเป็นคอนเทนต์ของเรา มันต้องหยุมกันบ้าง ให้มันมีรสชาติ การหยุมหัวของเราไม่มีอะไรหรอกค่ะ เรื่องกระล่องกองแกง แต่ว่าเดี๋ยวก็ที่รักจ้าเหมือนเดิม ไม่ <laughs> ต้องซีเรียสค่ะ ดิฉันก็ยังของขึ้นอยู่แค่นั้นเอง เดี๋ยวพอไปเห็นดอกไม้เห็นความสวยงามเดี๋ยวอารมณ์ก็เปลี่ยนแล้วค่ะดิฉันนะโอ้วันนี้ลมค่ะทุกคน แดดก็พยายามที่จะทะลุเมฆลงมานะคะ แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆ เมฆคลุมทั้งหมดเลยวันนี้ แล้วก็ลมแรงหนาวค่ะ ดิฉันไม่ได้เอาไมโครโฟนมาใส่เลยค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าจะมีเสียงลมเข้าไปใน โทรศัพท์ไหมอ๋อเจอนักเรียนทัศนศึกษาอีกแล้วทุกคน เด็กประถม <laughs> มาวันปกติก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเสียงเด็กๆมากับพ่อแม่ ถ้ามาวัน ปกติโรงเรียนเปิดก็จะเจอบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ทัศนศึกษานะคะ มาแล้วค่ะ เสียงเจียจ้าเจียจ้ามาแล้ว <laughs> ไม่ทำการนะคะ น่ารักดี แต่ว่าอาจจะเสียงดังเข้ากล้องไปนิดนึง ถ่ายไกลๆพอจะได้อยู่ค่ะ <laughs> มารถโค้ชใหญ่สองโค้ชเลยค่ะทุกคน นี่ร้านของที่ระลึกเขานะคะ อยู่ตรงนี้ ป้าย Post Office ไปรษณีย์นะคะ ก็คือ ส่งของเล็กๆ อันนี้ป้ายไม้อ่ะ ดูเผื่อเป็นไอเดียนะคะ เผื่อใครอยากจะทำ คาเฟ่หรือว่าทำตกแต่งบ้านเนาะ นะคะ ดูประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ Post Office Village Shop Information นะคะ ป้าย Post Office ตู้โทรศัพท์ ตู้รับจดหมายค่ะ <laughs> ทุกคน ดิฉันจะบอกว่า ลุงอะถ่ายรูป เกือบ100%คือถ่ายดิฉันจากด้านหลัง <laughs> ถ่ายทำไม ถ่ายทำไมอยากรู้ คาเฟ่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ
That's the hole in the wall.
ดูบ้านเมืองของเขา
The hole in the wall.
โอ้ทุกคน
It's a bit chilly.
ไม่น่าล่ะ Thank you.
It's got a strong spring on it.
อันนี้อะไรเนี่ย ถังขยะ โบลเทิน แอบบีย์ โอ้ยทุกคนแดดพยายามลงมาพอดีค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ แดดกำลังพยายามลงนะคะ นี่มันสรวงสวรรค์หรืออะไรกันเนี่ย เราก็จะลงบันไดค่ะทุกคน ฮึบ ฮึบ โอ้ย ถ่ายรูปให้เรายังเกรี้ยวกราดเลยทุกคน <laughs> ไม่ได้เกรี้ยวกราดอะไร บอกว่าเราอยู่ไม่นิ่ง <laughs> ทุกคนโอ้ถ้าแดดออกคือแบบ คือจะดีมากสวยงามมากเลยอะ โอ้ยเดจาวู โอ้ย เดจาวู darling.
Really?
Yeah. อีกแล้วอะทุกคน วุบเข้ามาเลยค่ะทุกคน <laughs> เป็นแบบนี้ตั้งแต่จำความได้เลยค่ะ บางทีบางสถานที่อ่ะ เห็นในฝันก่อน ตอนเป็นเด็กยิ่งแรงเลยนะคะ ตอนเป็นเด็กนี่คือจะเห็นในฝันก่อน แล้วก็ได้ไปสถานที่แห่งนั้น โอ๊ย อะไรกันเนี่ย ต้อง ใช้วิจารณญาณนะคะ คือบางคนที่เขาไม่เป็นอ่ะ เขาไม่มีความรู้สึกแบบเราหรอก ไม่อยากโกรธนานค่ะทุกคน มันเสียอารมณ์ <laughs> รักกันไว้เถิด เราเกิดมาเพื่อคู่กัน
Believe so.
<laughs>
Who also owns Chatsworth House.
แม่น้ำเล็กแม่น้ำน้อย นี่ค่ะ เสียดายไม่มีแสงแดดนะคะทุกคน อ๋อ แม่น้ำมันอยู่นู่น อ๋อเท่าที่ดิฉันเห็นขับรถผ่านเมื่อวาน คือมันมีแม่น้ำแล้วก็มีคนตกปลา อ๋อ ทางนู้นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทุกคน แดดทะลุลงมา ขอบคุณค่ะแดด มือเย็นมากทุกคน 12 องศาเนี่ยตอนนี้ดิฉันน้ำมูกมาแล้วนะคะ แล้วก็ตาแห้งน้ำตาออกเลยนะคะ อือหืออ่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูตอนแดดออก ว่ามันสวยแค่ไหน
Been rebuilt.
พอแดดออกเรามองเห็นบางอย่างค่ะทุกคน เรามองเห็นว่ามันมีหินรุ่นใหม่ ถูกเหมือน renovate เหมือนทำใหม่อะค่ะ เหมือนซ่อมแซมอะนะ มันมีหินสีหินไม่เหมือนกันนะทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเนาะ ตอนนี้เราก็เดินใกล้เข้ามาที่แม่น้ำนะคะ หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ไม่งั้นเสียงแม่น้ำเข้ากล้องแล้วก็คือดังมากค่ะ <laughs> นกก็หากินปลา เดี๋ยวพาทุกคนไปใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ดูตรงนี้ก่อน ตอนนี้เราจะพาทัวร์บริเวณก่อนนะคะ เพราะว่าเนินค่ะ นักเรียนตัวน้อยของเรา
That's two coach loads.
<laughs> นักเรียนตัวน้อยของเรานะคะกำลังเข้าไปที่แอบบี้แล้วนะคะ ถ้าดิฉันไปตอนนี้รับรองเสียงนะคะ โอ้ยดิฉันอยู่กับนักเรียนมาก่อนนะคะ ดิฉันรู้ว่าปริมาณเสียงนะจะแค่ไหน <laughs> ลุงอธิบายให้ฟังว่า อันนี้เป็นเขาเรียกเขื่อนกันแล้วกันนะทุกคนเขาทำเขื่อนปลอมขึ้นมานะคะ เพื่อทำการพักน้ำถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำแห้งอย่างน้อยก็มีน้ำ support ชีวิตอยู่ตรงนู้นนะคะ คือไม่น้ำไม่หมดจนเกินไปเนี่ยค่ะ มันเป็นหินที่เขาเอามาวางวางวางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปฝั่งนู้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ก่อนปะลุง
Brown colour like this because it's stained by the peat on the moorland.
The peat.
Peat. You know peat? The soil, the deep mossy soil,
อืมอืม
is called peat, where it's built up, and it picks up the colour and the acid from the peat and turns it brown.
อืม เป็นสีน้ำตาลมาจาก peat ลุงบอกว่าเนี่ยเวลาฝนลง มันก็จะชะเอา peat ก็คือไอตัวมอสตัว peat เนี่ย ลงจากเขาจากป่า มาทำให้มันเป็นสีนี้ แต่ดิฉันอยากแย้งจัง ดิฉันคิดว่ามันมีแร่ธาตุบางอย่าง ที่ทำให้น้ำเป็นสีนี้ ดิฉันมีความเห็นไม่ตรงกับลุงแบบนี้ตลอดแล้วค่ะ เรื่องปกติทุกคน something
No, it's not algae growing in the water, it's stained colour from the peat.
<laughs> อย่าไปเถียงเขา <laughs> เถียงไม่สู้ ภาษาอังกฤษก็ไม่สู้อยู่แล้ว ความรู้ก็ไม่สู้ ไปเถียงเขาเลย นักวิทยาศาสตร์
The water's slightly acid because of the acids from the peat.
โอเค
Okay.
อ่ะ ตามนั้นนะคะ ลุงบอกว่า <coughs> น้ำพวกนี้จะมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ เขายังให้ธรรมชาติคงอยู่นะคะทุกคน ให้สิ่งแวดล้อมยังคงอยู่ เนี่ย เป็ดพวกนี้ไม่ได้มีเจ้าของนะคะ เป็นเป็ดจากป่าจากธรรมชาตินี่แหละค่ะ เขาก็ปล่อยให้ธรรมชาติคงอยู่อ่ะ มันสวยงามอะค่ะ สีเหมือนชานะคะ ลุงบอกว่าแทบจะไม่มีพืชชนิดไหนที่เกิดขึ้นได้ในน้ำที่มีฤทธิ์เป็นกรดที่เป็นทานินแบบนี้นะคะ ก็จะมีแค่ตะไคร่น้ำที่ดิฉันมองเห็นนะ ลุงบอกว่าน้ำแบบนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยในการใช้ดื่มเหรอคะ <laughs> ไม่รู้นะ ถ้าเป็นเราเราไม่กล้าดื่มนะสีเนี้ย ตู้ไอติมน้อยน่ารักมากค่ะทุกคน ดิฉันคิดว่าเมื่อวานนี้มันจะต้องแม่ค้าจะต้องหัวหมุนมากๆเลยเพราะว่าคนเยอะมากค่ะขับรถผ่านด้านบนนู้นนะคะ ด้านบนนู้นมองลงมาคือคนแบบหลายร้อยเลยอะค่ะทุกคน ตอนนี้เรายังไม่พาทุกคนไปที่แอบบี้นะคะ ให้สมาชิกตัวเล็กๆของเรา <laughs> ออกมาจากบริเวณนั้นก่อนเนาะจะได้ไม่มีเสียงเข้ากล้องแล้วแบบเวลาพูดหรือบรรยายอะไรแล้วมันเสียงต้องแข่งเสียงอะค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ต้องแข่งเสียงกับเสียงน้ำแล้วนะเนี่ย คือตอนนี้ตะเบงเสียง แล้วต้องแข่งกับลมด้วยดิฉันไม่ได้เอาไมโครโฟนที่กันลมมานะคะ ทุกคน อ่ะมาดูตรงนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นป้ายบอกว่าemergency throw line throw line คืออะไร throw line คืออันนี้นะคะ นี่ค่ะ ช่วยชีวิตคนที่กำลังจะจม คือส่วนเนี้ยจะเบา แต่ว่าส่วนเนี้ยจะหนักนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่กำลังจะจมก็คว้าอันเนี้ย แล้วก็คนก็ดึงเชือกเข้าช่วยคนมาเข้าฝั่งได้นะคะ นี่ค่ะ วิธีใครเก่งภาษาอังกฤษจัดเลยค่ะ Use the lock code you have been given to open the box. Remove throw line. Pull the neck of the throw line back open.
Excuse me.
You can ask me if you like whether I can answer them.
We're collecting some information about why people are visiting today. Okay, it's just a few survey questions.
Right.
It's not, no, it's not a quiz. <laughs> Do you want to start asking the questions then, Jensen?
Yeah, go on then.
Yeah, so the first one is how many miles approximately have you travelled to Bolton Abbey today?
Today, about 26 miles, I think it was.
Thank you.
Would you mind saying where you've come from? It's not a question on there, is it?
No, well, we're staying in camper van at Clitheroe.
Ah, okay. Okay, next question, my way. Oh, you got.
How have I come here? I've driven here.
Okay.
In our motorhome.
Oh, is there a motorhome box? Should we add other? Let's do other and do motorhome. What's the next question, Imogen?
How many times have you visited Bolton Abbey before?
This is the first time.
What is the primary purpose of your visit?
So do you want to see the options?
Sorry, primary purpose is to look at the sights of England before we go home.
So is it mainly to visit the priory? Is it the nature aspect?
Mainly the priory, but,
Priory.
you know, there's the priory and the scenery.
The scenery?
Yeah.
Okay, we could tick more. Well, it says primary purpose. Why don't we put that as number one? But then perhaps we could say nature and countryside landscape is like number two.
Yeah.
Fantastic. Is that all our questions? It is. Have a lovely,
Thank you for helping us.
That's right.
lovely day out. Enjoy it.
It's because my wife is from Thailand, so she's doing her travel blog.
Okay. Oh, lovely. Oh, brilliant. Well, have a wonderful day. Thank
Thank
Thank you.
you.
you. Thank you very much.
Thank you for
โดนสัมภาษณ์นะคะ <laughs> น้องๆ น่าจะ to be year six
Yeah, probably.
อืม
Probably.
น่าจะประมาณป .6
So
ป .6 ของเมืองฝรั่งเขาเนาะ
teaching them how to do surveys.
Yeah. ปะต่อเรื่องนี้ของเรานะคะ อันนี้เขาก็จะบอกทุกคนให้รู้ว่าอยู่ห่างๆน้ำนะ ถ้าแปลตรงตัวก็อยู่ห่างๆ ถ้าแปลเข้าใจง่าย ๆ ก็คือ อย่าลงว่ายน้ำนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เดียว
Fire and rescue, basically.
999 นะคะ ask for fire service code location ตึงตึงตึงตามนี้นะคะ
In the UK, we have a thing called What Three Words. Okay. Crimson Ruling Corrode. You quote that to the fire service, and they will know within 10 metres where you are.
อ๋อ พูดสามคำ Crimson Ruling Corrode พูดแบบนี้แล้ว they know
Within 10 metres.
อื ม
Every 10 metres has a different set of words.
อ๋อ ในระยะทุกๆ10เมตร จะมีคำที่ไม่เหมือนกัน ฉันก็เพิ่งรู้อันนี้ครั้งแรกนะคะ เพิ่งเคยดูครั้งแรก ค่ะ แล้วก็บอกว่า
Let me tell you something.
no swimming ห้ามว่ายน้ำเพราะว่าน้ำเย็นมากนะคะ เย็นมากคือคุณอาจจะดูเหมือนว่าไม่มีคลื่นไม่มีอะไรแต่น้ำลึกนะคะ ตรงกลางๆคือน้ำลึกมาก อันนี้สิ่งที่เขาบอกแล้วก็ที่สำคัญมีคนตุยหลายคนณที่นี่นะคะ They might want to interview you again.
Ah,
Hi.
Have you been interviewed today already?
Yeah.
sorry?
Have you got?
กลุ่มที่สองที่มาสัมภาษณ์ค่ะ <laughs>
To look, take in the landscape and
อันนี้ไม่ดีนะคะ เอากล้องไปใส่เด็กๆนี่ไม่ใช่เลย
as well.
แต่ว่าจะให้ดูน้อง
Okay, thank you.
ใส่ต่างหูน่ารักมาก <laughs> กลุ่มที่สองคุณครูบอกว่าพยายามที่จะไม่สัมภาษณ์ให้ซ้ำกัน แต่ว่าก็เออโอเค เพราะว่าวันนี้คนมันน้อยนะคะ คนมาเที่ยวน้อยแล้วมีเราอยู่ฝั่งนี้ทุกคนนอกนั้นเขาไปฝั่งนู้นกันหมดแล้วอะ เห็นไหมทุกคน หยุมหัวกันแล้วก็ดีกันแบบนี้แหละ
Yeah.
ดิฉันน่ะ <laughs> จุดอ่อนของดิฉันคือสถานที่เที่ยว <laughs> แล้วก็ดอกไม้ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปค่ะ ลุงถามว่า เธอจะข้ามสะพานนี้ หรือเธอจะข้ามสะพานนั้น <laughs> ถ้าข้ามสะพานนั้น ถ้าฉันเป็นสาวๆดิฉันอาจจะข้ามนะคะ ดิฉันห้าวนะทุกคนไม่ได้ดูแบบหวานเย็นเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะ
Floods earlier this year.
<laughs> แม้ ทั้งทุกวันนี้ก็ยังห้าวอยู่ค่ะทุกคน ลุงบอกว่าปีนี้มันมีต้นไม้ใหญ่3ต้นที่หักมาแล้วก็ลอยมาตามแม่น้ำแล้วก็พาหินหายไป14ชิ้นนะคะ
They're waiting for the government to give them permission to go in and repair the damage.
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่รอส่งคำขอไปที่ council หรือว่าหน่วยงานรัฐบาลแล้วนะคะ เพื่อขอทำการซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ คุณจะทำอะไร คุณทำตามใจไม่ได้เห็นไหมคะ หลายๆอย่างคุณจะต้องขอการอนุญาตจากคณะปกครองเขาก่อนค่ะ อันนี้คือที่บอกเมื่อกี้นะคะว่าก้อนหินที่ถูกเรียงๆอยู่ตรงนี้มันหายไปหลายก้อนนะคะ14ก้อนด้วยกันค่ะ
Yeah.
ตอนนี้เขาก็ห้ามคนนะคะไม่ให้ข้ามค่ะอันตราย คือที่ยังไม่พาทุกคนไปฝั่งนู้นนะคะดูแอบบี้นะเพราะว่า เขาตัดหญ้าอยู่ <laughs> ถ้าไปก็เวลาพูดอะไรมันก็เสียงเครื่องตัดหญ้ามันจะเข้ากล้องมากๆค่ะทุกคนเพราะนั้นตอนนี้เราทัวร์ฝั่งนี้ก่อนนะคะตอนนี้ก็เป็น วิวป่าธรรมชาติแล้วค่ะ สวยงามแต่ลมแรงแล้วค่ะทุกคน น้องๆทัศนศึกษานะคะไปละกลุ่มที่สัมภาษณ์ลุงเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เขา หยุดตัดหญ้าแล้วนะคะที่ฝั่งแอบบี้เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะคะก็อาจจะยาวนิดนึงนะคะทุกคนคืออยากจะรู้จังเลยว่าใครบ้างนะที่จะดูจนจบนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการรับชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะไปฝั่งแอบบี้ฝั่งโน้นนะคะ รอติดตามนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ